น้ำมนต์นิยายเสียงเสนอเรื่อง สายลมรักในรอยทราย ตอนที่หนึ่ง ท่ามกลางผู้คนที่ยืนออกันอยู่หน้าบริษัทสายการบินแห่งหนึ่ง แผ่นปิดประกาศ ปิดกิจการอย่างไม่มีกำหนด เพราะสภาวะทางเศรษฐกิจที่ค่อยๆชะลอตัว จนเกือบจะหยุดชะงัก เพราะโรคระบาดที่ไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงเมื่อไหร่ ผลกระทบดังกล่าว ส่งผลต่อการดำเนินกิจการของธุรกิจหลายประเภท สายการบินก็เป็นหนึ่งในนั้น เสียงผู้คนนับร้อยด้านหน้าที่พูดคุยกันอย่างเซ็งแซ่ ถึงหนทางการใช้ชีวิตหลังจากนี้ ซึ่งหญิงสาวที่ยืนมองอยู่ห่างๆ คู่กับแฟนหนุ่ม ก็ไม่ต่างกันกับผู้คนเหล่านั้น ยังดีที่ทางบริษัทไม่ได้ทอดทิ้ง จ่ายเงินชดเชยให้เต็มจำนวน อย่างน้อยก็สามารถซื้อเวลาได้ จนกว่าจะได้งานใหม่ หญิงสาวมีตำแหน่งในบริษัทเป็นแอร์โฮสเตส ส่วนแฟนหนุ่มเป็นนักบิน เธอยื่นใบสมัครไปหลายที่เช่นเดียวกับแฟนของเธอ เขาเป็นรุ่นพี่ของเธอสามปี ทั้งสองคบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียน รวมแล้วปีนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดที่ทั้งคู่คบกัน จนกระทั่งหญิงสาวได้เข้ามาทำงานที่เดียวกันกับแฟนหนุ่ม ทั้งสองหันมาสบสายตากันและชวนกันเดินออกไป เมื่อดำเนินการเรื่องเอกสารและเงินชดเชยเรียบร้อยแล้ว ภายในรถยนต์มูลค่าหลายล้าน ที่กริดแฟนของพระพายเพิ่งออกมาได้ไม่นาน แล้วนี่เราจะทำยังไงกันดีคะ ยังไม่มีที่ไหนเรียกสัมภาษณ์เลย หญิงสาวพูดเสียงแผ่ว ทั้งสองถึงแม้จะเป็นแฟนกัน แต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่าง ทั้งคู่มีแผนที่จะแต่งงานกันในไม่กี่ปีข้างหน้า ทั้งสองจึงตกลงซื้อเรือนหอด้วยกัน โดยการผ่อนชำระไปได้สองปีแล้ว ก็คงต้องรอ จะให้ทำไงได้ งานไม่ได้หาง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนเสียเมื่อไหร่ งานของพี่ไม่เท่าไหร่ แต่ของพายนะสิ การแข่งขันสูง คนเหมือนพายหรือดีกว่ามีออกเยอะแยะ ชายหนุ่มตอบด้วยน้ำเสียงปนหงุดหงิดเล็กน้อย เพราะความเครียดเรื่องหนี้สินและเรื่องตกงานอีก ชายหนุ่มปลายสายตามามองหญิงสาว แล้วละสายตาไปมองถนนตรงหน้าต่อ ถึงแม้ว่าหญิงสาวจะสวยก็จริง แต่ไม่ได้ถึงขั้นสะกดสายตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น แต่สวยแบบชวนมอง ยิ่งพิศยิ่งละสายตาไม่ได้ ด้วยใบหน้ารูปไข่ คิ้วเรียงตัวสวย ดวงตาเรียวยาว จมูกโด่งพอดีเข้ากับริมฝีปากสีชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ ในเวลาปกติแทบไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ บวกกับผิวกายที่ขาวละเอียดน่าสัมผัส ไม่ได้ขาววอกอย่างคนที่เสริมความงามมา ที่เขาคบกับเธอมาได้นานขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเพราะความดีของหญิงสาว และความรักที่เธอยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อเขา ไม่ว่าเขาต้องการอะไร หรือทำอะไร ไม่เคยขัด มีแต่จะสนับสนุน หญิงสาวรับรู้ได้ถึงอารมณ์ไม่ดีของชายหนุ่มก็ได้แต่ถอนหายใจ พายจะลองยื่นใบสมัครไปที่ต่างประเทศดูค่ะ หญิงสาวเอ่ยขึ้น ก็ดีที่พายคิดได้อย่างนั้น ภาวะอย่างนี้อะไรก็ต้องคว้าเอาไว้ก่อน จะได้ไม่เป็นภาระใคร ชายหนุ่มพูดจบ หญิงสาวก็หันไปมองด้านข้างของใบหน้าหล่อเหลาที่มีเชื้อสายลูกครึ่งไทยจีน ตามแบบฉบับพิมพ์นิยมซีรีส์จีนตอนนี้ที่กำลังโด่งดัง ดวงตาเรียวสวยหม่นแสงลงกับคำพูดของชายหนุ่ม ที่ฟังดูแล้วรู้สึกอึดอัด จึงละสายตากลับมา เธอไม่รู้ว่าระยะห่างระหว่างเธอและพี่กฤษเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือว่ามันเป็นมาตั้งแต่ต้น แต่เป็นเธอที่เลือกจะมองผ่าน เพราะเฉพาะงานก็ยุ่งมากอยู่แล้ว เธอเลยเลิกใส่ใจเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ แต่เมื่อเธอมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น มองทุกอย่างด้วยความจริง กลับทำให้เธอมองเห็นบางอย่างที่มันผิดเพี้ยนไป ถึงแม้ชายหนุ่มจะคอยดูแลเอาใจใส่ไถ่ถามกันบ้าง แต่ภายในถ้อยคำที่พูดคุยกันบางครั้ง มันกลับทำให้เธออดที่จะคิดไม่ได้ว่า แฟนหนุ่มได้เอาใจมาวางเอาไว้ เหมือนที่เธอเอาใจไปวางไว้สำหรับเขาหรือเปล่า เพราะทุกครั้งดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเธอเองที่ทุ่มเทสุดตัว ทั้งที่อีกฝ่ายแทบไม่ต้องทำอะไร แค่รอรับความรักจากเธอเท่านั้น กว่าจะรู้สึกตัวก็ยากที่จะถอนตัวถอนใจ เจ็ดปีไม่ใช่น้อยๆในความสัมพันธ์ เพราะอนาคตได้วางแผนเอาไว้แล้ว เธอก็ได้แต่หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมง ชายหนุ่มก็มาส่งหญิงสาวที่ห้องพัก และขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้เธอยืนมองตามหลังรถจนสุดสายตา แล้วจึงเดินขึ้นห้องพักที่อยู่บริเวณชั้นสองของอพาร์ตเมนต์กลางเก่ากลางใหม่ ราคาไม่แพงและไม่ไกลจากที่ทำงานมากนัก นอกจากเธอจะต้องผ่อนบ้านแล้ว เธอยังต้องส่งเงินกลับไปให้ทางบ้าน ที่ต้องส่งเสียน้องอีกสองคนเรียน อะไรที่ประหยัดอดออมได้เธอก็จะทำ มีอยู่หลายครั้งที่แฟนหนุ่มชักชวนไปอยู่ที่คอนโดด้วยกัน ด้วยฐานะทางบ้านของชายหนุ่มที่ถือว่าร่ำรวย ไม่ได้ลำบากอะไรถ้าจะซื้อคอนโดอยู่สักยูนิต แต่หญิงสาวปฏิเสธด้วยความเหมาะสมและความคิดหัวโบราณที่ต้องนึกถึงหน้าตาของพ่อแม่เอาไว้มากๆ ซึ่งแรกๆชายหนุ่มก็ไม่ค่อยพอใจที่เธอไม่ทำตามในความหวังดีนั้น แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย พระพายเข้ามาในห้องพัก เดินลงมานั่งลงเก้าอี้ที่หน้าคอมพิวเตอร์ที่ล้าสมัยแล้ว แต่ยังใช้งานได้อยู่ ถึงแม้จะอืดแล้วก็เกเรไปบ้าง มือเรียวเลื่อนเมาส์ไปตรวจดูอีเมล ก็พบว่ามันว่างเปล่า หญิงสาวจึงเข้าไปค้นหางานของต่างประเทศบ้าง ตามที่ได้บอกแฟนหนุ่มเอาไว้ หญิงสาวใช้เวลาในการกรอกเอกสาร ตั้งแต่ตอนเที่ยงจนกระทั่งถึงตอนเย็น มือเรียวถึงได้หยุดลงเพราะกระเพาะที่ส่งเสียงประท้วงออกมา วันเวลาผ่านไปร่วมสองอาทิตย์ ในที่สุดกฤษก็มีข่าวดี เขาได้งานเป็นนักบินเครื่องบินส่วนตัวของเศรษฐีภายในประเทศคนหนึ่ง พายดีใจด้วยนะคะ หญิงสาวพูดเมื่อกฤษมาบอกข่าวดีพร้อมมารับเธอทานข้าวด้วยกัน พี่บอกแล้วว่าคนมีความสามารถและตำแหน่งอย่างพี่หางานได้ไม่ยาก ว่าแต่พายเถอะ มีใครตอบรับมาบ้างหรือยัง ชายหนุ่มถามกลับ หญิงสาวถึงกับชะงัก ยังเลยค่ะ พายส่งไปเกือบทุกที่ ใกล้ๆบ้านเราพายส่งไปหมดแล้ว หญิงสาวตอบ มันยังไม่พอหรอกนะ ทำไมพายไม่ลองส่งไปประเทศที่ไกลกว่านี้ดูล่ะ ชายหนุ่มพูดเหมือนหวังดี แต่มันทำให้หญิงสาวรู้สึกอึดอัด แต่ว่าถ้าไกลกว่านั้น เราก็จะได้เจอกันน้อยลงนะคะ เผลอๆเดือนหนึ่งไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่า หญิงสาวตอบตามที่คิด พาย คิดน้อยไปหรือเปล่า อย่าลืมสิว่าเรามีภาระเรื่องบ้านร่วมกัน พายคงไม่คิดที่จะให้พี่จ่ายคนเดียวไปก่อนหรอกนะ ชายหนุ่มพูด หญิงสาวส่ายหน้าทันที พายไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะคะ หญิงสาวรีบปฏิเสธ กลัวว่าแฟนหนุ่มจะคิดไปไกล ช่างเถอะ พี่ก็พูดไปงั้นเอง ชายหนุ่มพูดจบก็ทานอาหารต่อ โดยตักอาหารที่หญิงสาวชอบมาวางลงในจานของเธอ ใบหน้าเกลี้ยงเกลายกยิ้มขึ้นน้อยๆ ดวงตาเรียวยาวส่องประกาย และพี่กฤษเริ่มบินเมื่อไหร่คะ หญิงสาวถาม อีกสองวัน ลูกสาวของเขาต้องบินไปดูธุรกิจที่ต่างประเทศ เครื่องบินส่วนตัวลำที่เขาซื้อใหม่ พี่จะได้ขับเป็นคนแรก ชายหนุ่มพูดขึ้นอย่างสบายๆ เขาเป็นถึงนักเรียนที่มีผลการเรียนอันดับหนึ่งของรุ่น พร้อมด้วยประสบการณ์ที่ไม่น้อย ชายหนุ่มจึงไม่แปลกใจที่เขาได้งานเร็ว แล้วอยู่นานหรือเปล่า ให้พายช่วยจัดของไหมคะ หญิงสาวถาม ถ้าเขาคุยงานเสร็จเร็วก็คงกลับเร็วละมั้ง เรื่องจัดของไม่ต้องหรอก เธอไม่อยากไปที่คอนโดพี่ไม่ใช่เหรอ ชายหนุ่มตอบ หญิงสาวยิ้มเจื่อนทันที ตั้งแต่ที่เธอปฏิเสธย้ายไปอยู่ด้วยกันตามคำชวนของชายหนุ่ม เธอก็ไม่เคยได้ไปที่นั่นอีกเลย จนเธอเกือบลืมไปแล้วว่าห้องนั้นหน้าตาเป็นยังไง ถ้างั้นก็ขอให้พี่กฤษโชคดีนะคะ หญิงสาวอวยพรชายหนุ่มให้การงานและการเดินทางในครั้งนี้ราบรื่น แน่นอนอยู่แล้ว เธอคิดว่าพี่เป็นใครกัน ชายหนุ่มตอบพร้อมรอยยิ้ม ที่ใครๆมาเห็นก็ต้องใจละลายกันเป็นธรรมดา ดวงตาคมชั้นเดียวแต่กลับมีเสน่ห์ คิ้วเข้มเรียงตัวสวย จมูกโด่งเป็นสันชัดเจน ริมฝีปากบางสีระเรื่อ ผิวกายขาวตามยีนที่ได้รับมา รูปร่างสูงไม่ผอมหรืออ้วนจนเกินไป เพราะอีกฝ่ายเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เสื้อเชิ้ตที่สวมก็เป็นยี่ห้อดัง กางเกงสเล็กรวมทั้งรองเท้าก็ด้วย หญิงสาวเลยก้มมาดูตัวเองไม่ได้ที่ใส่เสื้อผ้าเรียบๆ ติดจะเชยเสียด้วยซ้ำ ที่มีขายตามห้างทั่วไปราคาไม่แพง เมื่อมานั่งด้วยกันจึงเกิดข้อเปรียบเทียบไม่ได้ หลังจากทานอาหารเสร็จ ชายหนุ่มก็ไปส่งหญิงสาวที่ด้านล่างของอพาร์ตเมนต์เช่นเคย หลังจากที่หญิงสาวทานข้าวกับแฟนหนุ่มนั้น ก็ผ่านมาอีกหนึ่งเดือน เธอได้เจอกับแฟนหนุ่มแค่สองครั้งเท่านั้น เฉพาะตอนที่เขากลับมาจากทำงานและพาเธอมาเลี้ยงข้าว หรือดูหนังด้วยกัน แต่ทุกครั้งชายหนุ่มก็ถามเรื่องงานที่หญิงสาวยังว่างอยู่ ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เงินที่มีอยู่อย่างจำกัดก็ร่อยหรอลงไปทุกที หญิงสาวกลับมาถึงห้องหลังไปทานข้าวดูหนังกับแฟนหนุ่มเกือบห้าทุ่ม เสียงโทรศัพท์ของหญิงสาวก็ดังขึ้น ชื่อที่โชว์อยู่หน้าจอทำให้หญิงสาวรีบรับสายทันที สวัสดีค่ะพี่นูรีน สวัสดีพระพาย สบายดีหรือเปล่า นูรีนเจ้าของสายที่โทรมา อดีตหัวหน้างานของหญิงสาว แต่เกษียณตัวเองกลับไปแต่งงานอยู่กินกับสามีที่ต่างประเทศ พายสบายดีค่ะ และพี่ล่ะคะ หญิงสาวถามกลับคนที่มีอายุมากกว่าเธอเป็นสิบปี ตอนนี้หญิงสาวย่างเข้ายี่สิบห้าแล้ว ส่วนคนที่โทรมาอายุสามสิบห้าปี มีลูกที่น่ารักแล้วสองคน พี่สบายดี พี่เพิ่งได้ข่าวเรื่องสายการบินที่พายทำอยู่ พี่เสียใจด้วย แล้วนี่ได้งานที่ไหนแล้วหรือยังจ๊ะ นูรีนถามด้วยความเป็นห่วง ยังเลยค่ะพี่ นี่พายก็ส่งเอกสารสมัครงานไปหลายที่แล้วนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ต่างประเทศ แต่ก็ยังเงียบอยู่เลยค่ะ หญิงสาวตอบ งั้นเหรอ แล้วกฤษล่ะ นูรีนถามถึงแฟนหนุ่มของพระพายที่ทำงานด้วยกัน พี่กฤษได้งานตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะ เป็นเครื่องบินส่วนตัวของเศรษฐีมีชื่อเสียงคนหนึ่ง หญิงสาวตอบแต่ไม่ลงลึกถึงรายละเอียด รายนั้นมีความสามารถถึงแม้จะแปลกคนไปหน่อย นูรีนพูดขึ้น ค่ะ หญิงสาวรับคำ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ช่วยดูทางนี้ให้ว่ามีที่ว่างหรือเปล่า เพราะประเทศที่พี่อยู่คนรวยเยอะมาก มีเครื่องบินส่วนตัวกันครอบครัวละหลายลำ ว่าแต่พายสะดวกหรือเปล่าถ้าได้งานที่นี่จริงๆ นูรีนถามอย่างเป็นห่วงในความสัมพันธ์ของหญิงสาวกับแฟนในเรื่องระยะห่าง เรื่องนี้พี่กฤษเองก็เห็นด้วยค่ะ ซ้ำยังบอกพายให้สมัครที่ที่ไกลๆหน่อยก็ไม่เป็นไร ขอแค่มีงาน หญิงสาวตอบ ซึ่งมันก็นอกเหนือความคาดหมายของนูรีนที่ชายหนุ่มยอมปล่อยหญิงสาวยื่นใบสมัครไกลๆ มีเรื่องจำเป็นที่ต้องใช้เงินหรือพาย นูรีนถามตรงประเด็นทันที คือว่าเราสองคนตกลงผ่อนเรือนหอด้วยกัน นี่ก็อยู่ระหว่างเก็บรายละเอียดตอนสุดท้ายแล้วค่ะ อีกอย่างพายต้องส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน นี่ก็ไม่ได้บอกทางบ้านนะคะว่าตกงานอยู่ กลัวที่บ้านไม่สบายใจ หญิงสาวเล่าถึงความกลัดกลุ้มใจอย่างไม่ปิดบัง พี่จะเร่งดูงานทางนี้ให้นะ ขอบคุณมากค่ะพี่นูรีน ไม่เป็นไร แค่นี้ก่อนนะ เด็กๆกลับมาจากข้างนอกกับพ่อเขาแล้ว หญิงสาวได้ยินเสียงเด็กๆเข้ามาตามสายก่อนที่นูรีนจะวางสายไป หญิงสาวยกยิ้มให้กับความมีน้ำใจของรุ่นพี่สาวสวย ที่โชคดีได้หนุ่มหล่อหน้าตาดีมาตกหลุมรัก คิดได้ดังนั้น หญิงสาวจึงกดโทรออกเพื่อถามไถ่ว่าแฟนหนุ่มถึงห้องหรือยัง แต่โทรไปสองสายเขาก็ไม่รับ หญิงสาวจึงคิดว่าชายหนุ่มคงขับรถอยู่จึงไม่ได้โทรไปอีก จนถึงวันหนึ่งที่ชายหนุ่มมีแพลนจะเดินทางอีกครั้ง หญิงสาวคิดว่าครั้งนี้จะไปส่งชายหนุ่ม ถึงแม้จะเป็นหน้าคอนโดก็ยังดี เพราะว่าอีกหลายวันกว่าจะได้เจอกันอีก เธอจึงตัดสินใจนั่งรถแท็กซี่ไปหาชายหนุ่มโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าเอาไว้ เมื่อมาถึงด้านล่างของคอนโด หญิงสาวก็โทรหาชายหนุ่มทันที พี่กฤษไปหรือยังคะ หญิงสาวถามขึ้นเมื่อชายหนุ่มรับสาย พี่กำลังจะไป พายถามทำไมหรือ ชายหนุ่มถามกลับ หญิงสาวที่นั่งรอชายหนุ่มอยู่ด้านล่าง เพราะเธอไม่มีกุญแจสำรองที่จะขึ้นไปข้างบน เปล่าหรอกค่ะ พายแค่อยากจะมาส่งพี่กฤษเท่านั้น ไม่ต้องหรอก จะลำบากทำไม แค่นี้ก่อนนะ ชายหนุ่มพูดจบก็วางสายทันที โดยที่หญิงสาวไม่ทันจะได้บอกว่าเธอมาถึงแล้ว ในขณะนั้นเอง รถสปอร์ตคันหรูสีแดงเพลิงก็แล่นเข้ามาจอดหน้าคอนโด เรียกความสนใจของคนแถวนั้นได้เป็นอย่างดี กระจกรถสปอร์ตคันหรูถูกลดลง ทำให้ได้มองเห็นผู้ที่ขับรถคันนั้น หญิงสาวสวยผมสีฟางข้าวนำแฟชั่น ดัดเป็นลอนสวยถูกมัดหางม้าสูง เผยใบหน้าเรียวเล็กที่ถูกแว่นกันแดดสีดำราคาแพง ปกปิดเสียเกือบครึ่ง ริมฝีปากทาทับด้วยลิปสติกสีแดงสด หญิงสาวมองดูสาวสวยคนนั้นด้วยแววตาชื่นชม ไม่ทันไรประตูลิฟต์ก็เปิดออก ตามมาด้วยร่างสูงของใครคนหนึ่งที่เธอรู้จักเป็นอย่างดี ร่างสูงรีบเดินตรงไปยังรถสปอร์ตสีแดงเพลิงอย่างรวดเร็ว พร้อมกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ จากนั้นชายหนุ่มก็เปิดประตูรถและเข้าไปนั่งด้านในอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ทันที่คิ้วเรียวของพระพายจะขมวดเข้าหากัน ดวงตาเรียวสวยก็ต้องเบิกกว้าง เมื่อหญิงสาวสวยคนนั้นหอมแก้มแฟนหนุ่มของเธอภายใต้รอยยิ้มของชายหนุ่ม จากนั้นรถสปอร์ตก็พุ่งทะยานออกไปจากหน้าคอนโดทันที ทิ้งให้หญิงสาวยืนอึ้งกับสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้พบเจอ ถุงขนมเจ้าดังหล่นเกลื่อนพื้นเมื่อเธอเห็นภาพบาดตานั้น หญิงสาวเมื่อได้สติรีบก้มลงเก็บขนมนั้นด้วยมือที่สั่นเทา ดวงตาแดงระเรื่อ และรีบเดินออกไปจากคอนโดทันที หญิงสาวนั่งทบทวนสิ่งที่เห็นอยู่บนรถแท็กซี่ระหว่างขากลับ ฝ่ามือเรียวกำโทรศัพท์แน่น เธอไม่กล้าแม้แต่โทรไปถามแฟนหนุ่มว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร เมื่อมาถึงห้องพัก ร่างบางก็ทิ้งตัวลงบนที่นอนพร้อมน้ำตาที่อดกลั้นมาตลอดทางไหลลงมาไม่ขาดสาย โดยไร้เสียงสะอื้น หัวใจเจ็บหน่วงอยู่ตลอดเวลา เธอพยายามคิดหาเหตุผลมารองรับกับสิ่งที่ตาเห็น ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แต่ใจเธอคิดเป็นอื่นไม่ได้เลยเช่นกัน ในที่สุดหญิงสาวก็ตัดสินใจได้ มือเรียวยกโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออกทันที ให้รอไม่นาน เสียงทุ้มที่คุ้นเคยก็รับสาย มีอะไรอีกพาย เสียงทุ้มที่ฟังดูก็รู้ว่าอารมณ์ไม่ดีเอ่ยขึ้น พี่กฤษถึงไหนแล้วคะ หญิงสาวพยายามบังคับเสียงไม่ให้สั่น วันนี้พายเป็นอะไรถึงจู้จี้พี่จัง พี่เพิ่งมาถึงลานจอดเครื่องบิน พายจะอยากรู้ไปทำไม หญิงสาวได้ยินดังนั้น ริมฝีปากอิ่มเม้มเข้าหากันทันที วันนี้พายไปหาพี่ที่คอนโด หญิงสาวตัดสินใจพูดขึ้น ดูเหมือนอีกฝ่ายจะชะงักไป พี่บอกแล้วไงว่าไม่ต้องลำบากมา เปลืองเงินค่ารถเปล่าๆ ชายหนุ่มพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่กฤษผู้หญิงที่มารับพี่กฤษเป็นใครคะ หญิงสาวถามขึ้นทันที ใคร ชายหนุ่มถามกลับ คนที่ขับรถสปอร์ตคันหรูสีแดงเพลิง หญิงสาวตอบ คุณมาริสา ลูกเจ้านายพี่คนที่พี่ต้องขับเครื่องบินให้ในไฟลต์นี้ ชายหนุ่มตอบกลับ ทำไมเขาต้องมารับพี่กฤษด้วยล่ะคะ แล้วอีกอย่าง พาย พี่ไม่ว่างมาไร้สาระกับพายหรอกนะ พี่ต้องทำงาน พายเองแทนที่จะมาทำอะไรแบบนี้ ทำไมไม่ขยันหางานเสียล่ะ แค่นี้นะ ชายหนุ่มพูดสวนขึ้นมาและตัดสายทิ้งทันที ทิ้งให้หญิงสาวจมอยู่กับความไม่สนใจใยดีของแฟนหนุ่ม และถ้อยคำที่ฟังดูเหมือนจะใส่ใจ แต่มันกลับบาดลึกในความรู้สึก ทางด้านชายหนุ่มเมื่อวางสายไปจากแฟนสาว ก็ผ่อนลมหายใจออกมา ก่อนจะเดินไปหาสาวสวยสะดุดตาที่นั่งรอเขาอยู่ในที่นั่งผู้โดยสาร มีอะไรหรือเปล่าคะ เสียงหวานถาม พร้อมสายตาพราวระยับที่มองมาทางร่างสูงของชายหนุ่ม ไม่มีอะไรหรอกครับ คุณสาพร้อมสำหรับไฟล์นี้หรือยังครับ ชายหนุ่มถามพร้อมส่งรอยยิ้มชวนมองไปให้ หญิงสาวสวยที่ชื่อมาริสา ลุกขึ้นยืน อวดหุ่นอันเซ็กซี่เร้าใจที่อยู่ในชุดสายเดี่ยวสีดำสั้นแนบเนื้อ สามารถมองเห็นสัดส่วนได้อย่างชัดเจน ร่างอวบอิ่มเดินมาประชิดร่างสูง พร้อมฝ่ามือเรียววางไว้บนอกแกร่ง จัดเนคไทชายหนุ่มเล็กน้อย ใบหน้าสวยที่ถูกตกแต่งอย่างโฉบเฉี่ยว เงยหน้าขึ้นไปสบสายตาคู่คมที่มองลงมาเช่นกัน สา พร้อมมาตั้งนานแล้วค่ะ หญิงสาวพูดจบก็เดินนวยนาดไปยังทางที่เป็นห้องนอนเพียงหนึ่งเดียวภายในเครื่องบินลำหรูนี้ สายตาคมมองตามร่างนั้น แล้วหันกลับมาเดินตรงไปทำหน้าที่ของตน ด้านหน้าเครื่องบิน ซึ่งเขามีหน้าที่เป็นผู้ช่วยกัปตัน มีคนคอยบริการเรื่องอาหารเครื่องดื่ม และผู้คุ้มกันของหญิงสาวอีกสองคน ไม่นาน เครื่องบินลำหรูก็ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของไฟลต์บินในรอบนี้ ร่างอวบอิ่มของนูรีนเดินมาหาสามีที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านในเวลาใกล้จะเที่ยงคืน พร้อมด้วยน้ำเย็นชื่นใจมอบให้สามี ชายหนุ่มรับมาดื่มดับกระหายด้วยดวงตาพราวระยับ ลูกๆนอนหมดแล้วเหรอ ชายหนุ่มถามภรรยาสาวสวยทั้งที่รู้อยู่แล้ว พลางโอบประคองกันเข้าไปในห้องนอน เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ วันนี้ดึกจังเลยนะคะ นูรีนถามสามี พร้อมช่วยร่างหนาผลัดเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมตัวอาบน้ำ หลังจากผ่านพายุทะเลทรายมา มีปัญหาในเขตตะวันออกนิดหน่อย ชายหนุ่มตอบ เสียหายมากหรือเปล่าคะ นูรีนยังถามสามีต่อ เพราะทางด้านนั้นเป็นเขตของบ่อน้ำมัน นายเหนือหัวไปเอง ความเสียหายเลยน้อย แต่ก็ละสายตาไม่ได้ ชายหนุ่มตอบเท่าที่จะตอบได้โดยไม่ได้ลงลึกถึงรายละเอียด แล้วคุณไม่ต้องอยู่ช่วยท่านหรือคะ นูรีนถามอย่างแปลกใจ ที่องครักษ์มือขวาอย่างจาฟานไม่ได้อยู่ช่วยท่าน ผมก็กลับมาทำธุระให้ท่านนี่แหละ ทางนั้นมีซันมากับซาบิดคอยช่วยอยู่แล้ว หญิงสาวได้ฟังก็พยักหน้าเข้าใจได้ในทันที แล้วชายหนุ่มก็เดินเข้าห้องน้ำไป นูรีนมารอบนเตียงกว้างที่ถูกตกแต่งตามสไตล์ดินแดนตะวันออก เตียงสีเสาพร้อมม่านมุ้งรอบทิศ ไม่นานร่างหนาของสามีก็ขึ้นมานอนเคียงข้างร่างอวบอิ่มของภรรยาสาว จริงสิ อาทิตย์หน้าผมต้องไปเป็นตัวแทนนายเหนือหัวไปคุยธุรกิจที่ต่างประเทศ หญิงสาวนอนฟังอย่างตั้งใจโดยไม่ได้ซักไซ้ต่อ เพราะทุกอย่างใกล้จะสิ้นสุดลงเพียงแค่รอเวลาเท่านั้น เอาไว้เวลาเหลือผมจะซื้อของสวยๆมาฝากคุณกับลูกๆ ชายหนุ่มบอก ไม่ต้องหรอกค่ะ แค่ที่มีก็มากพออยู่แล้ว คุณกลับมาอย่างปลอดภัย ฉันกับลูกก็ดีใจแล้วค่ะ จริงสิ เออ จาฟานคะ คุณจะว่าอะไรไหม ถ้าฉันจะฝากรุ่นน้องของฉันที่ประเทศไทย มาเป็นแอร์ในสายการบินนั้น ถ้าตำแหน่งมันว่างลง หญิงสาวพูดอย่างเกรงใจ เพราะสายการบินที่ว่านั้นดำเนินกิจการโดยนายเหนือหัวของจาฟาน ที่ให้บริการเฉพาะคนสังคมชั้นสูงและแขกคนสำคัญ และนักธุรกิจผู้ร่ำรวยเท่านั้น นอกจากนั้นยังจัดหาบุคลากรที่ดีมีคุณภาพ ไปคอยให้บริการคนที่ไม่ชอบนั่งเครื่องรวมกับคนอื่น ชอบที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินของตัวเองมากกว่า ก็มีให้เหมือนกัน เรียกว่าครอบคลุมทุกตำแหน่งที่เกี่ยวกับการบิน คุณหมายถึงผู้หญิงที่ชื่อพระพายคนที่คุณชอบพูดถึงบ่อยๆคนนั้นหรือเปล่า สามีของนูรีนที่ชื่อจาฟานเอ่ยขึ้น ใช่ค่ะ เอาเถอะ ถ้าคุณการันตีว่าเธอจะไม่สร้างเรื่อง รู้สึกว่าจะมีตำแหน่งว่างอยู่พอดี จาฟาน มือขวาของนายเหนือหัวที่พูดถึงบอกภรรยา นูรีนยกยิ้มกว้างให้สามีทันที พร้อมริมฝีปากบางที่ประทับลงที่แก้มสักเบาๆอย่างรักใคร่ ขอบคุณมากนะคะ หญิงสาวพูด ผมว่าคืนนี้เราคงไม่ต้องนอนกันแล้ว ชายหนุ่มบอกพร้อมส่งสายตาร้อนแรงมาให้ผู้เป็นภรรยา นี่มันเลยวันใหม่ไปแล้วนะคะ หญิงสาวเตือนอย่างเขินอาย ไม่เป็นไร ผมไหว พูดจบ ร่างหนาก็จับร่างอวบอิ่มของภรรยากดลงบนเตียงกว้างทันที ตามมาด้วยร่างหนาที่ทาบทับลงมา โดยที่หญิงสาวไม่ทันได้ขัดขืน ก็มีอันต้องอ่อนระทวยเป็นขี้ผึ้งเหลว ต่อการกระทำของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสามี ความเร่าร้อนของคนทั้งคู่ภายในห้อง ตัดกับความหนาวเย็นด้านนอกที่อุณหภูมิเหลือแค่เลขหลักเดียวเท่านั้น จบตอนที่หนึ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ